สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนแต่งภาพจาก Adobe Lightroom ห้า นะครับ ผมนี่คือรูปร่างของโปรแกรมนะครับ เราเข้าไปเลยดีกว่า ผมหน้าต่างโปรแกรมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ครับผม สองตัวหลักๆที่เราจะใช้กันนะครับ ก็คือช่อง Library กับ Develop ผมช่อง Library เป็นช่องที่เก็บรูปที่เราถ่ายไว้นะครับ ผม ผมเลือกแต่งรูปกล้วยบวชชีแล้วกันครับ ครับผม เราก็จะมารู้จักหน้าตาตรงนี้กันครับ นี่ครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย Preset Preset ก็จะเป็นสไตล์สีของภาพโทนที่เราต้องการนะครับ อย่างนี้ แต่ว่าพอดีเรามาแต่งเองดีกว่า เรากด Reset ไปนะครับ ครับผม ส่วนโซนนี้จะมีอะไรบ้าง นี่ครับ เป็นโซน White Balance ครับ เราต้องการปรับ White Balance เพิ่มขึ้น เพื่อให้สีโทนออกเหลืองๆส้มๆ หรือว่าน้อยลงให้สีโทนแบบเย็นๆ ปรับเพิ่มขึ้นนิดนึง อันนี้ครับจะเป็นโซนโทนนะครับ เริ่มจากอันแรกก่อนเลย จะเป็น Exposure นะครับ เอาไว้ปรับความสว่างหรือความมืดของภาพนะครับ ขออนุญาตปรับ Over นิดนึง เพื่อให้ขนมดูน่าทานนิดนึงนะครับ คอนทราสต์นะครับ เป็นค่าเปรียบต่างของสีนะครับ เรามาดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เพิ่มขึ้น มันจะมีสีโดดๆนี้ หรือลดลงสีออกจะซีดๆหน่อย ผมขออนุญาตเพิ่มขึ้น ไฮไลท์นะครับจะเป็นส่วนของ แสง ที่ ค่อนข้างเยอะในภาพนะครับ ครับมาดูกันว่า จะเป็นยังไง เพิ่มความสว่างไฮไลท์เพิ่มขึ้น ขอปรับ หกสิบเจ็ดแล้วกัน Shadow นะครับก็เป็นส่วนเงา ของ ของภาพนะครับว่า ดูจาก ตาเปล่าแล้วก็เนี่ยน่าจะเป็น โซนนี้แล้วก็โซนพวกนี้นะครับ ให้ดู สว่างขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ไว้นะครับก็คือ แสงสีขาว เรามาดูกัน นี่ อันนี้แบ็คก็จะเป็น สีดำเลยครับ แล้วก็ให้มันโอเวอร์นิดนึง ต่อไปจะเป็น Presence นะครับ Presence ก็จะมีสามตัว มี Clarity White Balance Saturation นะครับ Clarity ก็คือ ทำให้ภาพมัน ดู คมขึ้นแต่ มันก็ ไม่เหมือนกับ Sharpness ลดลงก็ สีก็จะฟุ้ง ดู เพ้อฝันไปเลย ครับเราก็ไว้ที่เดิมดีกว่า White Balance เป็น ค่าความ จัดของสี ผมเอาขึ้นมาหน่อยเพื่อให้ขนมดู สีดูน่าทานขึ้นมาหน่อย Saturation นะครับก็จะคล้ายๆกับ White Balance เมื่อกี้ เพิ่มมานิดนึง ครับหลักๆผมก็จะมีโซนแต่งเท่านี้ อันนี้ Detail Sharp Sharpening คือปรับความคมของภาพนะครับ เรามาซูมใกล้ๆดู ความคมเพิ่มขึ้นแต่ ข้อเสียเขาคือน้อยก็ยิ่งเพิ่มขึ้น แต่ภาพคมขึ้นก็ มีส่วนได้ส่วนเสียต่างกันอยู่แล้วไม่เป็นไร ต่อไปเป็น Adjustment Brush นะครับ กดกด K ครับอันนี้จะเป็น บัตรเพื่อลงสี แก้เงาอะไรพวกนี้ได้นะครับ อย่างผมก็ จะแก้เงาตรงนี้ ดูน่าทานขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ในหน้าต่าง brush เนี่ย ก็จะมี White Balance มี Exposure คือ ค่าความสว่างหรือค่าความมืดของสีเนี่ย เห็นไหม ค่า contrast ความเปรียบต่างของสี แล้วค่าไฮไลท์ ค่าแสงที่ที่ กระทบต่อวัตถุนะครับ Shadow ก็จะเป็นเงาของ ของบัตรครับที่ที่ลงไป เดี๋ยวเรามาดู เห็นไหมครับ เริ่มเงา Clarity ก็จะเป็น ความ คมแต่ว่า จะไม่เหมือนกับ ตัว Sharpening ครับ ถ้า ลดไปก็ฟุ้งเลย เอามาอยู่ที่เดิมดีกว่า Saturation ก็คือ ค่า ความจัดของสี เราก็จะไม่เพิ่มตัวนี้ นี่ Sharpness ก็คือความคมหรือ Sharpening เมื่อกี้แหละ ต่อไปก็จะเป็น Radial Filter นะครับ หรือกด Shift M อ่า อันนี้ก็จะเป็นแสงเทียมนะครับ ที่ที่เราสร้างขึ้นมาได้นะครับ และปรับขนาดได้ด้วย เออ และปรับความยืดหยุ่นของมัน อันเนี้ยพอเรากดครั้งแรกปุ๊บเนี่ย แสงที่อยู่รอบข้างเนี่ย ก็จะเป็นแสงค่าที่เราปรับ เนี่ย ศูนย์จุดสามเก้า เราอยากไง ทำยังไงให้ แสงมัน อยู่ในจุดที่เรา วงกลมไว้เนี่ย ก็คือกด invert mask เห็นไหมครับ แสงก็จะมาอยู่ ในวงกลมที่เราตั้งไว้แล้ว ปรับคอนทราสต์ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เพื่อให้ขนมดูน่าทาน นะครับ อ่า ประมาณนี้ นี่ Gradual Filter นะครับ ก็จะเป็น แสงเหมือนกัน แต่ว่าจะออกมา ทางด้านเดียวนะครับ เราลองมาปรับสีเหลือง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่พอดีเนี่ย สีขาวสวยแล้ว ไม่ปรับ อันนี้ก็จะเป็นแก้ตาแดง เราก็ ภาพนี้ไม่ไม่ต้องแก้ตาแดงแล้วก็ไม่ต้องปรับ นี่เป็น Spot Remove คืออะไรนี่ คือเหมือนโคลนในใน Photoshop อะครับ ลบ ว่าเราต้องการอยู่มุมไหน อันนี้เป็นไซส์ของตัวโคลนนะครับ นี่ อันนี้เป็นความฟุ้ง อันนี้เป็นความเข้มของตัวโคลนขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นการครอปภาพ ผมก็ไม่ต้องครอปอะไรก็ตามนี้เลย พอแต่งเสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาเทียบกับรูปเก่าดีกว่าว่าสวยกว่าหรือห่วยกว่า นี่ครับ before after ภาพก็จะต่างกันเลย ผมว่าอันนี้ก็ over ไปก็ลดลงมาได้นะ ดูน่าทานยิ่งขึ้น ครับผม จากนั้นเราก็มา Export กันนะครับ กดคลิกขวา Export แล้วก็เข้าไปใน Export อีกทีนึงครับ หรือเข้าไปในช่อง Library แล้วก็ Export นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ ครับผม เลือกว่าเราต้องเซฟไว้ในเนี่ยเซฟไว้ใน Desktop นี่แหละ ครับผม File Setting ก็คือ ปรับค่าไฟล์ว่าจะให้เป็นยังไง ผมนี่ปรับให้เป็น JPEG Quality คือคุณภาพของไฟล์นะครับ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน แล้วก็ Image Sizing ก็คือไซส์ของรูปภาพครับ อันนี้เป็น Resolution ก็คือ ความคมชัดของรูปภาพก็คือ เจ็ดสิบสอง พิกเซล ต่อ หนึ่ง นิ้วนะครับ แต่พอเราดูอย่างนี้เสร็จแล้วก็ Export เลย นี่เราจะดูช่องซ้ายนะครับ Export เสร็จหรือยังนี้ พอเสร็จแล้วก็ Export หนึ่งไฟล์ Complete คือเสร็จแล้ว จากนั้นก็ปิดโปรแกรมเลย ภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ นี่น่าทานไหมล่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับ ขอบคุณครับ